เอาทีนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของการใช้งานตัวโปรแกรม bitone นะฮะ โหมดแรกเลยที่จะพูดถึงนะฮะก็จะเป็น ดี เอส พี Setting นะฮะที่โหมดนี้นะฮะ หน้าต่างที่เห็นเนี่ยอันดับแรกเลยก็จะเป็น Filter Setting นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีค่าที่เราต้องรู้นะฮะก็จะมี Filter Type นะฮะซึ่งจะบ่งบอกว่า คุณเลือก Filter Type เป็นชนิดไหน เช่น Full Range Low Pass High Pass Band Pass นะฮะ ซึ่งในที่นี้เนี่ย ถ้าเรามาดูใน Channel Map นะครับ ในโหมดของ Tweeter เนี่ย จะถูกกำหนดให้เป็น High Pass นะฮะ และสามารถเลือกเป็น Band Pass ได้ แต่ไม่สามารถเลือกเป็น Full Range และ Low Pass ได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเป็นโหมดอื่น เช่น เป็น Full Range นะฮะ เราก็สามารถมา ที่ตัว Config นะฮะ และเลือก Work Working Mode ให้เป็น Expert ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถกำหนดได้เองทั้งหมดนะฮะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเลือกเป็น Standard เนี่ยนะฮะ ทางซอฟต์แวร์ของตัว bitone เนี่ย เขาก็จะกำหนดให้เราอยู่แล้วนะฮะ เป็นมาตรฐาน ซึ่ง Tweeter ก็สามารถปรับได้สองอย่างก็คือ High Pass Band Pass นะฮะ Mid Range นะฮะ Mid Range ก็จะสามารถปรับได้ Band Pass อย่างเดียว Woofer ก็จะเป็นทั้ง Band Pass ทั้ง ทั้ง Low Pass นะฮะ ส่วน Subwoofer เนี่ย ก็จะได้ Low Pass และ Band Pass เหมือนกันนะครับ ในส่วนถัดมาจะเป็น Filter Model นะฮะ Filter Model นี่ก็จะมีให้เลือกอยู่สองแบบก็คือ Butterworth และ Linkwitz นะฮะ ตัว Linkwitz เนี่ยจะทำ Order ของ Slope เนี่ยนะฮะ จะเป็น สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด นะฮะ ส่วนถ้าเป็น Butterworth เนี่ย จะเป็น ทีละหกนะฮะ หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก นะฮะ โอเคครับ สมมุติว่าตรงส่วนนี้เราเลือกไปแล้ว สมมติว่าเราเลือก Tweeter เนี่ย ก็จะมีให้เราตัด High Pass นะฮะ ความถี่ก็จะมีให้เลือกนะฮะ เป็น step อย่างนี้นะฮะ วิธีการเลือกเนี่ย เราสามารถทำได้สามวิธีนะฮะ ก็คือ หนึ่ง คลิกเข้าไปที่ตรงปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือก จากรายการที่มีอยู่ หรือสองนะครับ เราคลิกเข้าไปที่ตัว ตัวเลขนะฮะ จะขึ้นสีแดงตรงนี้นะฮะ ให้เรา กดลูกศรขึ้นลงนะฮะ ที่ตัวคีย์บอร์ดนะฮะ เพื่อเปลี่ยนค่า อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ แล้วก็วิธีที่สามเนี่ย ให้เราเอาเมาส์คลิกที่ตัวเลขเหมือนกันครับ แต่คราวนี้เนี่ย ให้เราเอานิ้วเนี่ยนะฮะ เลื่อนปุ่มตรงกลางนะครับ ที่เป็นวงล้อของเมาส์นะฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง นะฮะ อย่างนี้ เราก็จะเห็นค่าเปลี่ยนแปลงของ slope นะฮะ ที่หน้าจอแสดงผล นะฮะ โอเคครับไอส่วนตัว slope นี่ก็จะสัมพันธ์กับ filter mode model อยู่แล้วนะฮะ ก็คือตัดที่เท่าไหร่ เท่านั้นเองนะครับผม โอเคครับ ในส่วนของ filter setting เนี่ย จะมี สองตัวนะครับ ก็คือตัวการตัวที่ set time alignment นะฮะ วิธีการเซตเนี่ย ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผม เราแค่วัดค่าเป็นเซนติเมตร แล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ เช่น tweeter ด้านซ้าย สมมติว่าผมกำหนดนะฮะ tweeter ด้านซ้าย สมมติว่าเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า นะฮะ เราจะเห็นค่าเปลี่ยนแปลงเนี่ย ที่ลำโพงตัวอื่นก็จะมีการหน่วงเวลานะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทาง Audison นะฮะ ก็ได้ทำมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือคำนวณให้เราเป็นอัตโนมัตินะฮะ หลังจากที่เราใส่ค่า time หมดแล้วเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่า เรายังสามารถใส่ค่าที่เป็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นได้เป็นไฟล์เซตนะฮะ เช่นเราฟังแล้ว center ขาดไปนิดนึงนะฮะ เราก็สามารถมาใส่ค่าเป็น millisec เพื่อที่จะกำหนดความละเอียดเพิ่มขึ้นได้ที่ไฟล์เซตตรงนี้นะฮะ สมมติว่านี้ผมขยับขึ้นไปอีก ศูนย์จุดศูนย์สี่ millisec นะฮะ ก็เราต้องใช้การฟังเรานะฮะ ทีนี้เรามาดูครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยคือ tweeter ที่ถูกเลือกอยู่จะมีแถบว่าถูกเลือกอยู่นะฮะ ส่วนสามารถเข้าไปแก้ไขได้เนี่ยก็จะมีบอกว่า edit ก็คือแถบนี้ถูกเลือกอยู่และสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะฮะ ค่า เอฟ ดี เอส สีสีเขียวเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าเรามีการปรับตัวไฟล์เซตของ time alignment อยู่นะฮะ ถ้าผมเอาออกนะครับ ค่าตรงนี้ก็จะหายไปนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ filter setting นะฮะ ผมกำหนดกลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะฮะ